สีใหม่ราคาใหม่ช่วงนี้ขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีเทาดำปี 2025 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับมีให้เลือกอยู่ 5 สีนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ เงินผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 21 มีนานะครับ 2568 นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาใหม่นะครับปี 2025 นะฮะก็เป็นสีที่ขายดีมากนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 5 สีนะฮะแต่ว่าสีเทาตัวนี้ก็จะขายดีสุดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็ก สีเทาดำนะฮะปี 2025 สีใหม่ลายใหม่นะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเงินสด ตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ 47,900 นะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 47,900 นะครับ เนี่ย ตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็นสีเทานะฮะสีเทานี่จะเป็นสีเทาเงานะครับ เนี่ยฮะแล้วก็สติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีสีดำเงาตรงนี้นะครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับ คันนี้ก็รถผลิตวันที่ 17 มีนานะครับ 2568 นะครับเนี่ยทุกวันนี้เขาก็บอกวันเดือนปีผลิตให้นะครับ 17 มีนา 2568 นะครับ ตัวนี้ลายยางตัวใหม่นะฮะเป็นลายยางของดูโรนะฮะขนาดยางก็ 80/90 นะฮะขอบ 17 นิ้วนะฮะยางหลังนี่ใหญ่มากนะฮะเหมาะมากนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสายบรรทุกนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับเกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ 1-4 นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะครับราคาอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 47,900 นะครับสำหรับ Honda Wave 110 ล้อแม็กนะสีเทาใหม่ปี 2025 นะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ 5 สีนะฮะก็จะมีสีเทาดำนะฮะ สีน้ำเงินสีแดงนะครับสีขาวน้ำเงินแล้วก็สีดำเหลืองนะครับ ก็สวยทุกสีเลยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 110 นะฮะเป็นเครื่องยนต์หัวฉีด PGM-FI นะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะฮะช่วงช่างใน 63.1 นะครับ ล้อแม็กก็ ล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะตัวนี้ก็เป็นระบบยางในอยู่นะฮะยังไม่เป็นแบบเรเดียนนะฮะ ยางหน้านี่ 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ 76.9 กิโลต่อลิตรก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับนี่ฮะประหยัดน้ำมันมากนะครับ ถังน้ำมันก็ใหญ่นะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะครับรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ ส่วนอัตราประหยัดน้ำมันนะครับนี่ฮะ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับเติม 1.3 นี่ สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะครับ 46,900 นะครับแต่ว่าราคาตัวนี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะของเราก็ขายอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ 47,900 นี่ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ สำหรับเวฟ110ตัว 2025 นี่จะไม่มีบล็อกหัวเทียนกับไขควงมาแล้วนะครับผมนะฮะ เพราะว่า Honda เขาไม่ได้แถมมาแล้วนะครับเพราะอยากให้ เพื่อนๆพี่ๆเอารถไปตรวจเช็คตามศูนย์นะครับครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับสำหรับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ 3 ปี 30,000 กิโลเมตร หัวฉีด 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะ ลายไม้สวยนะครับสำหรับเวฟ110ตัวสีเทาดำปี 2025 นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นนะฮะก็จะเป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็นตัวดัมเบรกหน้าหลังนะครับล้อซี่ลวดนะฮะตัวนั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38,600 นะครับแล้วก็ตัวดิสหน้าล้อซี่ลวดนะครับสตาร์ทเท้าแล้วก็ตัวดิสหน้า ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือแล้วก็ตัวท็อปตัวนี้ตัวล้อแม็กนะครับตัวล้อแม็กก็ 47,900 บาทนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 092 157 7129 นะครับร้านของเรานะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยากซื้อเป็นเงินผ่อนก็สามารถดาวเริ่มต้นอยู่ที่350 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ เครดิตดีนะฮะดาวเริ่มต้นอยู่ที่350 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับหรือว่าจะดาวมากกว่านี้ก็ได้นะครับดาวมากส่งน้อยนะครับดาวน้อยก็จะส่งแพงนิดหนึ่งนะครับหรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับเงินสดก็ 47,900 บาทนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ล้อแม็กสีเทานะฮะปี 2025 สวยมากนะครับ ตัวนี้ระบบไมค์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับ ต้องรอดูนะฮะตัว 2026 นี่เขาจะทำดิจิตอลมาหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ ก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะฮะสายเร่งก็แบบ2สายนะป้องกันสายคันเร่งค้าง ส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าอยู่ใกล้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยากจะซื้อราคา 47,900 บาทก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 1577129 นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ 0921577129 เหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับผม